Oh, look not bad.
Is <laughs> Oh, the switch! I saw the switch. Yeah, I got you on camera.
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ ตอนนี้อยู่กับครัวไทยในเนเธอร์แลนด์อันนี้มันไม่ใช่อาหารไทยหรอก แต่อยากพูดเฉยๆว่าครัวไทย <laughs> หลังจากที่เรากลับจากไปเก็บเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่สดๆเลย เราจะไม่แช่ตู้เย็นนะคะ เราเพิ่งเก็บมาวันนี้แล้วเราก็จะมาทำสมูทตี้กินกันนะคะ แต่ว่าคือมีเรื่องจะเมาท์ ก่อนที่เราจะกลับมาถึงบ้านแล้วเราก็หยุดถ่ายวิดีโออ่ะ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ตอนที่เราเดินกลับมาถึงบ้าน When we walk back from the cherry farm, <laughs> cherry forest, have so many things happen.
Yeah.
หนึ่งเลยคือมิเชล poop มิเชลขี้แตก
She's just a baby.
Yeah, she just a baby. คือน้องยังเด็กอยู่แต่น้องก็บอกเราหลายครั้งแล้วมิเชล she try to tell anytime.
Yeah, but even if we did let her out, there's no place for there to do that, and then she do it, and then she run, and then she's gone.
Yeah.
Forest.
คือเราอ่ะคิดว่าน้องอ่ะจะวิ่งหนี คือเรารักลูกเท่ากันนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ว่า เธอเรารักลูกเท่ากัน แต่เราไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเขามาแบบเหมือนกัน ก็คือชาลีอ่ะเราปล่อยให้เดินเล่นได้วิ่งเล่นได้ก็คือปล่อยให้วิ่งเล่นทำนู่นทำนี่ไป แต่ว่าเรียกก็คือมาหา แต่มิเชลก่อนหน้าที่จะอึใส่กระเป๋าอ่ะ คือน้องกระโดดหนีแล้วครั้งหนึ่งค่ะ กระโดดหนีเพราะว่าน้องเห็นหมาที่ไกลมาก ไกลจนเราอะมองด้วยสายตาไม่เจอ น้องกระโดดหนี <laughs> เราสองคนก็วิ่งจับแมว <laughs> We run to take her back. แล้วมันดูตลกมากทุก
Yeah.
คน
One time.
ตอนเช้าเช้าอ่ะไม่มีใครตื่นนะเมื่อเช้าเนี่ยที่โปตื่นเพราะว่าโปนอนไม่หลับตอน6 โมงเช้าอ่ะมียุงอ่ะ บินเข้ามาแล้วมันได้ยินเสียง
Cannot trust her.
Mosquito in the morning make me cannot sleep, so that why I go.
I killed it though. I didn't.
Ah, really?
Did I kill it? Did I really kill it? I thought I killed it.
No, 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 you know, you try, but you cannot kill.
I killed two times.
คือเราก็เลยแบบ โอเคไม่นอนแล้วตื่น <laughs> ตื่นพาแมวเดินไป เก็บเบอร์รี่ แล้วนั่นแหละแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายพอน้องกระโดดครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมเราคิดว่าเราไม่สามารถ เอาน้องกลับมาคือแบบเราพยายามวิ่งพยายามเรียกไม่กลับไม่อะไรเลย คือเรารู้อยู่แล้วว่ามิเชลเป็นแมวที่ ค่อนข้างที่จะแบบ บ้าแล้วก็ <laughs> น้องดูเป็นแมวหวานๆ look แบบ อ่อนโยนมากแต่ว่าน้องไม่ฟังนะคะ เหมือนน้องไม่เข้าใจอะ เรามันก็ยากนิดนึงอะที่จะเอาน้องกลับมา เราก็เลยไม่ยอมให้น้องออกจากกระเป๋าเราก็บอกว่า เจฟมิเชล need to poop มิเชล need to poop but เจฟก็บอกว่า
Mm.
เวลาที่อยู่บนรถบรรทุกก็คือยังไม่อึขนาดนี้ เลย
You say Rotbanddoek?
Yeah, when she stay on truck
Yeah.
she can
<laughs> I say
not pooping or something
hair truck. Yeah, I
แต่ว่า
feel like she's staying on the.
คือเราก็เข้าใจว่า เอ้ย เราไม่เข้าใจแมวหรอก แต่ว่ามิเชลชาลี him try to tell you and me เจฟ him go to pee
Yeah. Well, he just need to pee.
for sure
I don't know if he needs to pee.
หลังจากชาลี ฉี่มิเชลขี้แตก ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมใน YouTube นั่นแหละ
I think Misha see him pee and then she think, oh my god, I need to go.
Yeah.
I need to go too.
แล้วเราก็นั่นแหละ <laughs> ต้องเอาน้องออกมาวางไว้ข้างนอก แล้วก็จับคอน้องไว้ แล้วก็ใช้คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ก็คือต้องเอาหญ้าเช็ดเช็ดกระเป๋า แล้วก็เอาหญ้ารองแล้วก็เอาน้องเข้าไป แต่ประเด็นคือก่อนที่เราจะเอาน้องออกมานั่นแหละ น้องก็คือเหยียบไปแล้วอ่ะ มันก็มีกลิ่นอึอยู่ในกระเป๋า อีกกลิ่นแล้วก็อึติดตัวน้อง คือตามปกติแล้วแมวสุภาพดีก็คืออึก็เป็นก้อนนั่นแหละ แต่ว่าคือน้องไปเหยียบ <laughs> แล้วอันนี้ก็ติดขน มีเชลยิ่งขนเยอะอยู่ด้วยแล้วคราวนี้ก็งานงอก หลังจากนั้นพวกเราก็กลับเถอะกลับกลับกลับแล้วก็ได้เนี่ยแหละเชอรี่เชอรี่มา ค่ะ
We do have some bowl, a nice bowl of berries with us
แล้ว Yeah, but we don't have bag or something to take it.
from that from this adventure. So we just use my hand,
แล้วสภาพเราคือโป
your hoodie.
อุ้มแมว สองมือถือเชอรี่ พี่เจฟหนึ่งมือจะถือโทรศัพท์ คาเมล่า อีกหนึ่งมือ ถือเชอรี่ แล้วก็เราก็เลยถ่ายกันไม่ได้แล้ว
Hands full.
เราก็เลยโอเคไม่ถ่าย คือมันหยุดถ่ายตั้งแต่มิเชลอึแล้วอะหยุดถ่ายตั้งแต่ก่อนหน้านั้น แล้วก็ ชาลีก็ เราจะเอาชาลีกลับบ้าน ชาลีก็คือเดินไปใช่ไหม แล้วก็เดินกลับเราไม่ได้อุ้มชาลีแต่ว่า
Charlie's still sleeping.
Yeah คือ น้องอ่ะ จะต้องข้ามถนนใหญ่ ข้ามถนนใหญ่มันจะต้องข้ามประมาณสอง step สองสาม step แต่ว่าถนนมันใหญ่มากสองเลนสี่เลนอะไรก็ว่าไป พี่เจฟเลยต้องทำหน้าที่อุ้มชาลีค่ะกลับบ้าน แต่ประเด็นคือ แมวโปรอ่ะชอบออกไปใช้ชีวิต คือน้องเราสอนน้องตั้งแต่อยู่บนรถบรรทุกแล้วอะว่า ให้ออกไปใช้ชีวิตให้ enjoy life แบบเนี้ย แต่ประเด็นคือ น้องชอบออกไปใช้ชีวิต แต่น้องไม่ชอบมนุษย์ <laughs> Him enjoy life, him like him really love to sit outside, but him don't like human.
Yeah,
<laughs>
exactly when we need to go out of the forest, there's people there.
โปอยากให้เห็นหน้าพี่เจฟบาง ป้ง
Why at the same time? Come.
I want everyone see your face เจฟ
You don't want to see my face.
โปจะบอกว่า แบบ
It's annoying. Like, let us go. Really.
ตัวจะบอกว่าพี่เจฟวินาทีนั้นดูน่ากลัวมาก คือคนที่ ไม่รู้จักจะต้องกลัว
I know.
If people don't know you will scare you Jeff because you need to
I don't. It don't have to scare me. I know how he responds to people, and why do we have to have people there?
พี่เจฟเรียกชาลี
This is
10 รอบ 20 รอบ โปก็เรียกชาลีช่างครับชาลีวิ่งหนีเพราะว่ามีคนที่จะเข้าไปในสวนสาธารณะในจังหวะที่เราจะเดินออกมา ตอนนั้นคือเราชิลมาก เดินเก็บเชอรี่ชิลชิลชาลี happy พี่เชลก็ happy แต่ตอนที่จะออก
Yes.
when we will go
When we walk together, it's all good. You feel good.
when we will back home
Charlie happy.
in the door ตอนที่เราจะเปิดประตูออกแล้วนะ มีคนมากับจักรยาน <laughs> อยากให้ดูหน้าพี่เจฟ
<laughs> That's not, no, I'll not say what I think. <laughs> Sweating.
จังหวะนั้น คือ
Why am I sweating?
โปจะบอกว่า ตอนที่เราจะเดินออกมา แล้วจักรยานของผู้ชายคนหนึ่ง backpack ด้วย ขับเข้ามาจอดเพื่อที่จะเดินเข้ามาพอดี ชาลีหยุด แล้วก็แบบเจ้าก็เรียกชาลีชาลีชาลีก็เงี้ยว looking ไม่ออก ชาลีก็เรียกเรากลับไป คือเนอะพี่เจฟก็บอกมานี่ คือในความรู้สึกพี่เจฟแบบบอก คือเราอะดูแลชาลีได้ ชาลีไม่ต้องกลัวอะไรเลย เราจะปกป้องชาลี แต่ชาลีเรียกเรา เราต้องไปซ่อนตัวคำไปซ่อนในที่ป่า เพราะว่าคนอื่นอ่ะอันตรายหมดเลยนะเพราะสำหรับชาลีอ่ะ dangerous human is dangerous come come to
Ah, you don't know. You need to look at us.
แล้วน้องก็ไม่ยอมมา
Human.
วิ่งหนีเข้าป่าเลยเพราะอีตอนที่วิ่งหนีเข้าป่า มันมีประเด็นอีกรถคือรถยนต์เนี่ยแหละมา คือจริงๆรถอะเขาจอดไว้ข้างนอกหมดแหละ แต่ไอ้รถยนต์เนี่ยคนมาสองคน ไม่ยอมมาเลยชาลียังไงก็ไม่ยอมมาโปก็เลยไปเรียกชาลี come come โปก็นั่งลงชาลีก็มาหาโปแล้วคุยกับโปนะ แบบน้องก็พยายามบอกน้องไม่ไปน้องไม่ไปแม่มาหาชาลีเรียกเจฟฟี่มาหาชาลีเรียกกันเข้าไปไม่ยอมพี่เจฟไม่ยอมชาลีไม่ยอม สุดท้ายแล้วชาลีมาหาโปก็จับไว้แล้วค่ะแต่น้องก็ไม่ยอมออกไปไงคะพี่เจฟก็เลยต้องเข้ามาพวกเราก็ต้องไปหยุดอยู่ที่โต๊ะมันมีโต๊ะนั่งโต๊ะไม้โปก็ต้องอยู่กับมิเชลที่กระเป๋าที่เหม็นอึด้วยนะ <laughs> ดีมันน้องเป็นแมวเด็กขี้อึแบบไม่ใช่แมวแก่ แล้วคราวเนี้ยเราก็ไปนั่ง แล้วรู้ไหมทุกคนว่าประเด็นคือพอเราไปนั่งแล้วอะมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้สองคนนั้นอะมันมีทางแยกนะในสวนสาธารณะมันมีทางแยกสวนที่เก็บเชอรี่สองคนนั้นก็เดินมาที่โต๊ะที่เรานั่งชาลีก็ <laughs> เป็นบ้าเลยทีนี้ Two human walk in where we sit.
Yeah, and then I go back to wait for them to go away, and then okay, then we go out.
Yeah เขาก็ยังมาทางที่เราเดิน แต่ว่านั่นแหละเราก็เลยพยายามจับชาลีไว้แน่นแบบเหมือนเราบังคับลูกอะทั้งๆที่แบบ ชีวิตมันดีมากแล้วถ้าไม่ถึงตอนวินาทีที่เรากลับ แต่อีวินาทีที่กลับนี่คือ มีทุกอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายโปก็อยู่กับกระเป๋าแมวที่เหม็นอึแล้วเบอร์รี่ที่ปกติอยู่ในมือเรา เราก็เลยต้องหาทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เลยเอาใส่ hoodie โปมา แล้วก็ดูแลมิเชล พี่เจก็ดูแลอุ้มชาลีพยายามจับชาลี มีมือถือโทรศัพท์ เราไม่สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ cannot be YouTuber เราก็เอาลูกเราก่อน แล้วพอหลังจากนั้นนะ เดินออกมาแล้ว ข้ามถนนมาแล้ว โปคงดูแปลกอะที่มีเบอร์รี่ใน hoodie ใช่ไหมโปก็เดินเดินเดิน แล้วไอ้ hoodie มันก็แก่งฟึบฟึบฟึบ
Yeah, they saw it here.
แล้ว มันก็
I filmed it.
แล้วมันก็ไอ้น้ำเบอร์รี่อ่ะมันก็ออกมาติด hoodie ใช่ไหมมันก็เป็นสีแดง แล้วโปก็อุ้มมิเชลแบบเนี้ยแต่ไม่คือเราไม่สามารถปิดกระเป๋า backpack ได้อะเพราะว่าโปก็มีความรู้สึกว่าโปไม่อยากให้มิเชลเหม็นอึตัวเองโปก็เปิด แล้วโปก็ดูแลมิเชลแบบเนี้ยเอามือ แล้วโปก็เดิน แล้วคราวนี้ผู้ชายมา some man with
Oh, with the bicycle, yeah.
<laughs>
Get lost, man. Really.
มีผู้ชายที่ ขับจักรยานมา
What you want?
คือเขาก็มันดูแปลก มันดูอะไร มันดูที่แบบไม่มีทางเกิดขึ้นในเนเธอร์แลนด์ที่มันจะมีผู้หญิงใส่ hoodie ที่เปื้อนเบอร์รี่ แล้วก็ดูแลแมว
Like, really, this happening in this way?
เนี่ย
All this together, really?
แล้วคราวนี้เขาก็หยุด
What the hell's going on?
ปกติในใจหยุดทำไมเล่า คือแบบ คือเขาไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าปนจะหยุดทำไมโปก็คิดอยู่ว่าโปไม่อยากให้ใครมาใกล้โปเพราะว่าโปมีแมว แล้วกระเป๋าแมวก็เหม็น คือเราดู friendly นะเราดูใจดีแต่เราไม่ได้ใจดี พอหยุดแล้วโปก็บอกว่า sorry โปก็ say hello hello sorry my cat don't like human
Yeah, I said right away. This one doesn't like human at all.
เออเขายังคงพูดอยู่นะว่า
All right.
แมวไม่ชอบมนุษย์หรอบอก yes yes แล้วหลังจากโปแล้วโปก็หลังจากโปแล้วก็ไปหยุดที่พี่เจฟอีก after me go to you <laughs> ask you again
Why am I holding Charlie and Charlie doesn't like humans at all? I said no, this one either.
ชาลี นี่หนักกว่า
But when he walks,
มิเชลอีก ชาลีนี่แบบ ยิ่งดิ้น
when he walks, he walks good.
คือโปไม่อยากให้ชาลีดิ้น ต่อให้คือโปอะใส่ GPS ในกระเป๋าชาลี แต่ว่าเวลาที่น้องดิ้นอะมันก็มีโอกาสที่จะหลุด ก่อนหน้านี้โปเวลาที่โปพาน้องไปเที่ยวก็เคยมีโอกาสที่ GPS หลุดมาแล้ว แต่ว่าเราก็พาน้องกลับบ้านได้ก็คือตามหาแหละเรียกหา นิ่ง เวลาที่น้องจะคุยอะเวลาที่เราเรียกบางทีน้องก็เรียกเรากลับนะ แต่ว่าบางครั้งก็คือนิ่ง แต่ว่าครั้งนี้ก็คือ โอเค คือดีทุกอย่าง ถ้าไม่ติดว่า มิเชลอึใส่กระเป๋า แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของน้องหรอกพอดีว่าถ้าเราปล่อยน้องเราก็กลัวว่าน้องจะวิ่งหนี มิเชลนี่มีโอกาสที่จะวิ่งหนีเยอะมาก แล้วก็เรียกไม่กลับด้วย แต่ชาลีก็คือโอเค ถ้าน้องวิ่งหนีก็คือเรียกกลับอะไรกลับ แต่มีปัญหาแค่ตอนที่เจอมนุษย์คนอื่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นชีวิตปกติของชาลีนะ วิ่งเล่นอยู่แถวบ้านก็เหมือนกัน ถ้าเจอcar driving past him we will looking or walk past แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนแก่ with the electric car for old person ที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบนั่งของคนแก่อะขับ เห็นมันมนุษย์แบบนั้นไม่ได้แล้ววิ่งหูตั้ง
Run.
<laughs> เย่
Wing. Wing fast, yes.
เย่
Wing up.
นั่นแหละคือแบบ
Wing. Fly like a wing with your wings.
เราก็แบบ เราอยากให้ คือชาลีก็มีความสุขนะที่ได้ออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ว่าน้องด้วยความที่น้องไม่ชอบมนุษย์น่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วคือเราก็ คือมันควบคุมไม่ได้อะเพราะว่าทุกคนก็ดูเหมือนเรา friendly ใช่ไหม แล้วการที่เขามาทักเรา มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราเจอผู้คนเราต้อง say hello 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 good morning fijne dag or more what is good morning
Goedemorgen.
Yeah good morning เราต้องพูดแบบนั้นนะคะ แล้วคืออันนั้นเป็นปกติ เขาก็ปกติกับเรา แต่ <laughs> วันนี้เราไม่ปกติ ก็เลยเกิดเหตุการณ์มากมาย แล้วก็อยากขอโทษมากทุกคนเลยนะว่าที่เราเดินผ่านเราไม่ได้ friendly กับทุกคนเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาก็คงสงสัยแหละว่าถ้าน้องกลัวมนุษย์ เอาน้องออกจากบ้านทำไม <laughs> เราเลือกเวลาแล้ว เพราะว่ามันเช้ามากๆ เช้ามากๆ เราก็เลยพาน้องออกจากบ้านนั่นแหละ แล้วคราวนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราแบบควบคุมไม่ได้ เราจะบอกว่าเราไม่สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ <laughs> พี่เจฟ I want to zoom your face.
I don't know what you said last.
<laughs>
What you said last. Did I film it?
I don't know. It make my day today.
<laughs> That's good. Oh my God! And she speaks.
Zoom zoom.
And she speaks Thai. She speaks too much.
<laughs> When speak English and not speak.
I want to film them. Wait, I want to film them sleeping. Okay, this is one clip. So cute right now. Okay. See, so fully sleeping. And bro, and the bro here. <laughs> And the bro is right here. And the bro here. You're sleeping good. Hello. Sleep good.
Cheers, my lady. Is it lekker?
Yeah, Jeff look like I eat from cafe. Oh, my. Lekker.
We make better than cafe.
Yeah, sure. In Netherlands, don't put ice like this. I very angry when I order ice coffee, ice tea.
That's Germany. That's not Netherlands. Cannot blame Netherlands.
No.
It's Germany.
You remember
Germany.
Milk tea? You remember milk tea?
Milk tea.
Cheap ice only two ice or something.
Yes, in Rotterdam. Asian store.
If you not order liquor like this, do by yourself liquor.
Blackberry. Blackberry.
In your mom home have to.
Eating blackberries. It's called blackberry, like the phone.
I know this is blackberry.
Nokia BlackBerry. You don't tell me.
I said call berry berry, but it's black color, Jeff. Anyone know blackberry? Red berry,
Blueberry.
blueberry, anyone know?
Thinking Bram is something. In Dutch is Bram. Something else.
How this make my day every story about it many story.
Yes, it was a whole adventure to get this.
Next time what we will take for make my day again.
You will find something. You will find something at 7 a.m. in the morning. When I just woke up, you will find something to do and to make your day. <laughs> For sure. And then these two maniacs will come and they will make it more difficult
Dave,
at some point, and then it's good again. So.
If you don't have cat, you will don't have adventure life like this.
Yeah, cats give you way more adventure than a dog can ever give you. If you want to take cats out, it will be like, be sure to have that. Dog, you can just come here, and the dog come. Put leash on and walk. Dogs are easy.
Sunday.
I go to work in
อ่ะโปต้องทำอาหาร
4 hours.
โอเค I have to cooking.
4, 7 o'clock.
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กดไลค์ and subscribe ทุกคนที่ support ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Eyes closed. Yeah, it's good. It's good. Okay. You don't have any ticks, so
This man say, if she jump, I will not run.
I will not.
<laughs>
I will go home. Hello, Michelle.
No one believe you.
Hello, Michelle. Oh, yeah, gonna sleep. Good. <laughs> His sleepy eyes. Yeah.